ในคลิปนี้นะครับ ผมได้ทำการชวนเพื่อนๆมาเล่น Border Run ก็คือการที่เราต้องวิ่งตาม border นะฮะ ใครจะรอดเป็นคนสุดท้าย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
เอาละฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับ Minecraft ใน map ที่เราจะต้องวิ่งตาม border นะฮะ ใครวิ่งไม่ทัน border ก็จะเป็นผู้แพ้ไป ซึ่งวันนี้เราอยู่กับอีชิคามิ Ibukii อีสตีวิดกายอีเต้ แล้วก็อีเทนนะฮะทุกคน ซึ่ง
ทำไมต้อง
ก็มันอีมันสองคนแรกใครทุกคนจะเริ่มมานะสามเอาไว้ค้าง3 2 1ไว้
เอาเฮีย เอาไอ้แม่
อะไร
เนี่ย
โอเคจบ
จบจบ
จบแล้ว
ได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
อันแรก
เดี๋ยว
โอ้โหอยู่ข้างหน้า
อ๋ออยู่นี่ไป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 
มันแสดงว่ามันสุ่มคนเว้ย
เฮ้ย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 
ไก่ไก่ไก่
ใครตายรอบแรกออกคนแรกเลยนะเฮ้ย
รักเราเท่าชีวิต
ไอ้เต้หยุดไอ้เต้หยุดหยุดไอ้เต้หยุด
ทำไมมันตรงอย่างเดียวแล้วมันไม่เอียงเลยอะ
เต้หยุดหยุด
มันไม่
ก่อนอันนี้มันเอียงปะก่อนโอ้ยหลุมไม่เหี้ย
หยุดหยุด
ไอ้ตกไอ้เต้เต้เต้ไอ้เต้ตายไอ้เต้ตาย
ลงไปลงไปไอ้เทนไอ้เทน
น้ำนี่มีวันหมดปะ น้ำนี่มีวันหมดปะ
ก็ลองวางดูดิ
เฮ้ยไม่โดน
อุดน้ำไอ้เทนอุดน้ำไอ้เทน
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เออที่เป็นกายไม่ต้องขึ้นมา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 
โอ้ไอ้แก่เอ้ย
กูอยู่ต่ำๆไปแล้วตอนนี้กูอยู่ต่ำๆเลย
พายเรือพายเรือเงี้ยเอ้า
เต้
ไอ้เต้ตายอ่ะ
ไอ้เต้
ไป
ไปพี่แบน
โอ้
เฮ้ยไอ้เต้มันจะไปแล้วโอเค
ทำไม border bug อะ
มา bug ตรงไหนไม่ bug ปกติดีอันนี้ border เร็วขึ้น border เร็วขึ้นนะ
แน่เลย shader
วิ่งตามไอแมนวิ่งตามไอแมน
มันมีนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
เฮ้ยปลา
ปลาปลา
ปลา knockback เฮ้ยเชี่ยตกน้ำ
โอ้ย
เอาละจังหวะนี้ตกน้ำนะครับจังหวะนี้ที่มันเรียบร้อย
พายเรือพายเรือสิรออะไร
เอาแล้วตอนนี้เริ่มพายเรือกันแล้วนะครับจังหวะนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เรียบร้อย
ไอเทนตายไอเทนตาย
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
ไป border เล็กนะโอ้ยพายเรือ
border bug โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ไดมอนด์พี่ไดมอนด์จัดการมัน
พี่ไดมอนด์ไปพี่ไดมอนด์ไปไปแล้วผมมาพี่
ตายตายตายมันไม่ตายสักทีวะ
รอบนี้ตีกันได้ border จะใหญ่
พี่แมน
border จะใหญ่แต่ border เร็วมากนะจะเริ่มมา3 2 1เฮ้ย border ใหญ่นะ
โคตรใหญ่เลย
แต่เร็วนะแต่เร็วนะ
อ๋อไปทางนี้
ใหญ่แต่เร็วนะ
จังหวะนี้ครับเรามุมมอง
พี่ได้ว่าทำอะไร
เราเป็นมุมมองแบบหนังแอคชั่น
จังหวะนี้นะฮะอิชิกามิวิ่งมานำหน้าคนแรกเลยนะฮะ บอกเลยถ้าใครพลาดอะแทบไม่รอดเพราะว่ามันไปเร็วมาก
ไปแล้วพี่ไดมอน
พี่ไดมอนพี่ไดมอน
พี่ไดมอนไปแล้ว
พี่ไดมอน
ไปแล้ว
พี่ไดมอนพี่ไดมอน
พี่ไดมอน
เอ้าอิชิกามิตายก่อน
ตายก่อน
เฮ้ย3 2 1ไปแล้ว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 
ไปไหนวะน่ะ
เอาแล้วเอาสตีฟไกเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาโอ้โห border เอา shader ออกใช่ไหมเนี่ยถึงจะเห็น border เนี่ยเฮ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
การ warp ไม่นะ
เอาอะไรวะ
ไอ้พี่ไดมอนพี่ไดมอนพี่ไดมอน
อะไรวะ
เอาติดไปแล้ว
เอาละจังหวะนี้โซซิกมาเลยจังหวะนี้พี่ไดมอนกำลังจังหวะนี้
ไกลกูตายหาเนี่ยเลย
ตายแน่
วิ่งไปพี่อย่ายอมแพ้ ไม่นะแล้วทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ
โอ้ย
เหมือน border ใหญ่ขึ้นโอ้โหตาย
อยากทำแบบทุกคนแล้วแบบ border ช้าๆอยาก
เรียบร้อยฮะพี่แดมมอชนะทุกคน
กูว่าสิ่งที่ยากกว่าในน้ำก็บนภูเขาเนี่ยแหละ
ไม่ยากกว่าน้ำคือกูเอง
โอเคครับทุกคนครับผู้ชนะก็ได้แก่พี่ไดมอนด์อีบุกินะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วส่วนช่องทุกคนที่มาเล่นด้วยนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย้
อย่าลืมกด unsub นะครับไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
Lost without you. Baby, I don't know where to go. I feel so lost.